เจ็ดกอชายทุ่งนะครับแล้วจะข้ามไปสามารถเล็กกับเพชรศักดาครับ
อ้าว มาเดินทางมาถึงมวยหญิงอีกคู่หนึ่งต้องจับตามองให้ดีครับคู่นี้เก่งด้วยกันทั้งคู่ ดูสิว่าเขาใครหนัก ศอกใครคม คู่นี้อย่ากระพริบตาครับ เอาละครับเริ่มจะตีแล้วครับ พยายามจะโก้มาเสียบ เสียบได้แล้วเสียบคืนเลย วางได้แข้งขวาจะต่อยขวายังไม่ถึงครับ เอาละรวบใน ขยบขยบเสียบมา โดดด้วยครับ ระวังเก่งด้วยกันทั้งคู่ รวบในอีกทีนึงพยายามจะขึ้นคอครับ กดแล้วลงตี ตีเนี่ย ถ้าพลิกโอ้ยพลิกจนได้ครับ เล่นพับนอกไว้ก่อนโหนมา พยายามจะเวียง โดที่พละกำลังครับ เวียงเขาแต่ตัวเราครับ เล่นพับในต่อยมาที่สองเอาละครับเริ่มพลิกไปพลิกมาแล้วสถานการณ์นี่หมดยกที่หนึ่งครับหมดยกที่หนึ่งครับ ครับยกที่สองครับ มาดูเกมยกที่สองนี่ ดูสิว่าใค ใครจะเป็นยอดมวยตัวจริงครับสำหรับมวยหญิงวันนี้นี่ ไม่ว่าแดงไม่ว่าน้ำเงินครับ ไม่สิทธิ์จะเข้าป้ายด้วยกันทั้งคู่ ตราบใดที่ว่าเกมยังไม่ปิด เดี๋ยวลงมาตีเหน็บเอาไว้ ตีให้เคล็ดตีให้ย่อ แม่ เรียกว่า สู้ยิบตาเลยทีเดียวครับไม่มีใครยอมใคร วางด้วยแข้งขวาแล้วผลักออกมา เอาแล้วเข้าไปต่อยหนึ่งสองวางด้วยแข้งขวาอีกทีหนึ่ง มา นี่ครับเรียกว่าเก่งทั้งคู่ เหนียวหน้าราคาแพงหรือเปล่า ตีใกล้ๆโบพลิกนี่โอ้ย กระชากมาเสียบเลยทีเดียวครับ เสียบได้เสียบไป ใหญ่กว่านี้ก็เจอมาแล้วครับ หมดยกที่สองครับหมดยกที่สองครับ เพชรสุริยากับทางด้าน รานทองนะครับไทยเดิมบาร์เบอร์นั่นอยู่ในสภาพที่พร้อมด้วย เอาละครับคีบได้สวยครับแม่เอาลงจะได้ครับ ชกสองแต่ล้มสามครับยกที่สามยกสุดท้าย นี่แหละครับ เรียกว่ามวยเมืองหญิงกล้าถ้าไม่เอาคืนคุณทำฉันได้ฉันก็ทำคุณได้ เด็กพับนอกต่อยหมัดหนึ่งสอง ตีประกบไว้ หลังจากเพชรสุริยากับปานทองแล้วจะเป็นสินจันทร์สอทศพลกับเก้ามงคลจิตต่อชายทุ่งนะครับโปรดทราบด้วย ตีเชิดตะโพรัวแล้วครับ หมดยกสุดท้ายหมดยกสุดท้ายลูก แม่ นี่แหละครับโอกาสที่ว่าจะล้างตาล้างอายกันอีก ยังรออยู่ครับยี่สิบกันยายนเลยที่วัดเดิมนะครับ
ครับอีกหลายรายการ
เป็นอันว่ามุมน้ำเงินครับรับชัยชนะครับ
ครับอีกหลายรายการนะครับที่ทางด้าน อาจารย์บรวันได้แจ้งให้ทราบนะครับสำหรับมวยเอาคู่ต่อไปครับเพชร